บ่ายของอีกวันและอีกหนึ่งงานศิลปะไงเธอไม่ว่าอะไรใช่ไหมถ้าฉันจะขอวาดรูปตรงนี้อ่ะฉันต้องจัดเตรียมของก่อนเป็นอันดับแรกโอ้ว่าไงถาดสีและที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการลงสีก็คือพู่กัน บ้าจริงฉันจะใช้มันยังไงเนี่ย วันนี้ฉันไม่มีเวลาออกไปซื้อใหม่ซะด้วยสิ เฮ้ยนั่นมัน cotton bud นี่นา สงสัยจังว่ามันจะใช้ได้เหมือนกับพู่กันไหมนะ ขอยืมมาสักแป๊บนะโอเคปะ เฮ้ยฉันต้องใช้นะ โอ้แปรงสีฟันก็ใช้ได้เหมือนกันโอเคด้วยอุปกรณ์เหล่านี้ฉันก็พร้อมอินไปกับมันแล้ว สำหรับเคล็ดลับนี้สิ่งที่ต้องใช้คือกระดาษขาวแผ่นใหญ่คุณภาพดีและ cotton bud ที่มัดรวมกันด้วยยาง ใช้ cotton bud ที่มัดรวมกันจุ่มสีและไม่ต้องกังวล ถ้าจุ่มสีไม่ติดทุกก้าน จากนั้นจิ้มลงไปบนกระดาษแบบสุ่ม สำหรับสีที่ต้องการเน้นให้ใช้ cotton bud แค่ก้านเดียวจุ่มสีแล้วนำมาวาด และท่ามกลางจุดสีเขียวมากมายเติมสีน้ำตาลลงไปให้กลายเป็นต้นไม้ที่เต็มไปด้วยใบสีเขียว ใช้ขนแปรงสีฟันเพื่อสร้าง texture ที่สมจริงให้กับงานของคุณได้เช่นกัน โดยขนแปรงที่เล็กคุณสามารถสร้างใบหญ้าสมจริงได้ อยากดูผลงานที่เสร็จแล้วของฉันไหมล่ะว้าวเธอเหมือนโมเน่ในยุคปัจจุบันเลย สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำก็คือหาพื้นที่ดีๆบนกำแพงเพื่อโชว์ผลงานชิ้นเอกของคุณเพราะคุณอยากจะมองมันตลอดเวลายังไงล่ะ รูปแรกที่เราจะแข่งกันนะเหรอ เหมียว พวกเราชอบแมวค่ะพวกมันน่ารักสุดๆไปเลย สาวๆเรากำลังวาดรูปอยู่นะ ฉันจะวาดแมวลายสลิดดีไหมนะ อยู่นิ่งๆนะเจ้าตัวเล็ก นี่เป๊ะหรือยังนะ มันต้องแบบนี้สิฉันอยากให้สัดส่วนเป๊ะที่สุด ก็ยังไม่เป๊ะอยู่ดี นี่อาจจะได้ผลนะ ใช้ขนกระจุกหนึ่ง ฉันใส่แว่นตาป้องกันเรียบร้อยแล้ว ไหนมาดูที่ฉันคำนวณสิ เยี่ยมอย่างที่คิดเลย อันนี้ทำอะไรอยู่นะ ผลออกมาแล้วมันคือสิ่งที่ฉันสงสัยมาตลอดพอกันทีกับวิทยาศาสตร์ถึงเวลาอาร์ตกันแล้ว หมดเวลาแล้วเหรอ ขอดูรูปของพวกเธอหน่อยจ้า ไม่ต้องเขินน่ะ ว่าสวยมากจะไม่ได้สัน
Could you please?
ฝีมือดีมากเลยนะ ฉันจะสอนให้ว่าวาดยังไง
You don't see that every day.
เริ่มด้วยคำว่า cat แล้ววาดส่วนอื่นๆต่อจากตัวอักษร เธอระบายสีเพิ่มได้นะ อย่าลืมหน้าแมวด้วยล่ะ เติมลวดลายหน่อยก็ดี เหมือนกันเลยใช่ไหม จิ้มอันนี้เล่นเนี่ยสนุกมากเลย วาดนี่กันหน่อยไหม ฉันชอบ Pop It ล่ะ โอเค เจนใช้สีสันสดใสสินะ แต่ฉันมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่านั้น แค่ต้องขอยืมนี่หน่อย อย่างแรกติดเทปลงไป จากนั้นแต้มสีลงไปแบบนี้ แล้วก็ใช้หวีทำลวดลายสวยๆ มันจะทำให้สีต่อเนื่องกัน น่าสนใจกว่าใช้พู่กันเยอะ และเมื่อลอกเทปออกก็จะได้เส้นที่สะอาด เข้าใจที่ฉันบอกไหม ว้าว มันสวยไปเลยล่ะ หวีฉัน เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ของฉันนะ โทษที ไม่ยกโทษให้ เอาขนมไปกินไหม ไม่เอาหรอก เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เอามานี่หน่อย มันต้องน่าสนใจแน่ๆ สีม่วง สีโปรดฉันเอง วาดมาลงไปด้านบนสุด ทีนี้ก็เรียงตามสีลงมา แล้วก็เหมือน Pop It แล้ว เยี่ยม ไหนดูหน่อยสิ นี่ค่ะ มีสไตล์สุดๆเลย แต่ของเจนนิเฟอร์ น่าทึ่งสุดยอด และคนที่ชนะก็คือ ว้าว ถึงเทศกาล Pop It แล้วเหรอเนี่ย อะไรต่อดีนะ อะไรต่อดี ดูเหมือนจะได้เซอร์ไพรส์นะ อะไรนะ ไม่เห็นเข้าใจ โอเค ฮะ ไม่เห็นมีอะไรให้เลย แล้วเราจะใช้อะไรเขียนน่ะ ใช่แล้ว ฉันจะทำขึ้นเอง มาเร็ว ว้าว ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันทำเอง ดูเจ้าหนูพวกนี้สิ สุดยอด แล้วเราก็จะเริ่มกันที่ยูนิคอร์น จากเส้นไม่กี่เส้นตรงนี้ นี่ก็คือตาสวยๆหนึ่งคู่ เริ่มดูคุ้นๆกันหรือยัง นี่ก็คือเขาเห็นไหม โอ้ นี่เป็นยูนิคอร์นจริงๆด้วย แต่จะเป็นยูนิคอร์นได้ไงถ้าไม่ลงสีสันสดใส โอเค ระบายสีเยอะๆเลย เหลือเก็บรายละเอียดอีกหน่อย รูปภาพก็จะมีชีวิตจริงๆแล้ว น่ารักสุดๆ ดูภาพนี้สิ ฉันก็อยากทำบ้างจัง แค่เพ่งความคิดหนักๆ ไม่ได้ผลน่ะ ฉันต้องตั้งสมาธิให้มากกว่านี้ โอ้ยฉันทนดูไม่ได้เลย เอานี่ เยี่ยม ได้ผลแล้ว แต่ฉันจะทำอะไรดีอะ ฉันจะเอากระจกไปทำอะไรได้ คุณก็เดาเหมือนฉันเลยใช่ไหมเฮ้ย พวกคุณเห็นเงาสะท้อนไหม เจ๋งสุดๆไปเลย <gasps> ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องทำอะไร ปรากฏว่าเลข2 1คู่ที่อยู่คนละด้านก็กลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจขึ้นมาได้ ใช่ นี่คือกบน้อยไง สีเขียวจะช่วยให้คุณเห็นเป็นกบได้ สวยจังเลย ฉันเป็นศิลปินที่ดีนะว่าไหม เสร็จทันเวลาพอดี น่ารักจัง ฉันชอบมากเลย แล้วของฉันน่ะ พวกเธอรู้อะไรไหม ชนะทั้งคู่เลยจ้ะ
น่ารักใช่ไหมล่ะ อยากลองดูไหม หัวใจจะยากแค่ไหนเชียว เส้นของไม่กี่เส้น ไม่ได้วาดพวกนี้มาพักใหญ่แล้วแฮะ ลองอีกทีสิ โค้งหนึ่งเส้นตรงนี้ หืย ไม่เอาไหนเลยเรา วาดให้เส้นขอบเท่ากันไม่ได้อะ วาดกันเป็นชาติแน่กว่าจะเสร็จ แต่ช่องตารางพวกนี้ช่วยได้ ใช้สี่เหลี่ยมแต่ละช่อง วาดไล่ลงมาเรื่อยๆเลย วาดครึ่งล่างแล้ว ฮ่าทีนี้ไปท่อนบน มีหลายสีและสวยกว่านะ ขออีกนิด สวยมากเลย ดูนี่สิครับรสมากไม่ซ้ำใคร อันนี้ล่ะคะ ดิบเกินรสนิยมฉันไปหน่อย ฉันให้แมทชนะไปรอบนี้ Oh yeah!